การทำงานของชุมชนลุ่มสุ่มเนี่ยจะสอดคล้องกับหลักการของ BEDO นะคะ หลักการสปพก็หมายถึงว่าอย่างแรกก็คือดูว่าทรัพยากรชีวภาพในพื้นที่ที่เป็น ลุ่มสุ่มเนี่ยมีอะไร เรียกว่าต้นน้ำนั่นเองนะคะ ก็คือไผ่มีป่าชุมชนนะคะ ในส่วนของกลางน้ำก็คือใช้ประโยชน์จากทรัพยากรชีวภาพ ใช้ประโยชน์จากไผ่ อย่างเช่นการสานเฝือก พัฒนามาเป็นแปรรูปมาเป็นเครื่องประดับบ้านหรือเป็นของใช้งานในบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นส่วนของการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยม เพื่อที่ให้มีการขายสินค้าขายผลิตภัณฑ์ได้เพิ่ม เรียกว่าให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้มีความสุขมีรายได้เพิ่มขึ้น และนักท่องเที่ยวรู้จักสถานที่สำคัญสำคัญของลุ่มสุ่มด้วย ตอนนี้ปางอุ๋งไทรโยคก็เรียกว่าสวยงามไม่แพ้กับที่ปางอุ๋งทางภาคเหนือนะคะ
ปางอุ๋งไทรโยคเฮ